วันนี้เห็นกระเพราหลังบ้านเราสวยๆเนาะ แล้วก็เขาออกดอกแล้วใช่ไหม ไม่ค่อยได้เอาไปทำกินเดี๋ยวจะ มาเอา กระเพรากลุ่มนี้ไปทำ ผัด กระเพราหมูสับใส่หอมหัวใหญ่นี่ มดชอบ ถ้ามีมดมาเนี่ยเพี้ยก็จะมานะคะ เดี๋ยว เก็บ นี่เอาไปทำกิน อ่ะเขาบอกว่าจริงๆให้เอาอะไรนะให้เอามีดตัด แต่เราเด็ดแบบนี้เลยก็ได้เนาะ เอาไปผัด อืม ได้ละเดี๋ยวเอาไปผัดกะเพราค่ะ นี่ค่ะ ผัด ผักใบกะเพราที่เราล้างแล้ว หั่นหอมหัวใหญ่ กระเทียม ทุบแล้วก็พริกซอยนะคะ นี่เป็นเครื่องปรุงที่เราจะทำผัดกะเพราอันนี้น้ำเปล่า มีน้ำปลามีซอสฝาเขียวมีน้ำมันหอยมีผง ผงนัว รสหมู แล้วก็น้ำตาล แล้วก็มีหมูสับที่เราจะใช้นะคะ ก็ประมาณนี้ มาค่ะ มาเริ่มลงมือผัดกะเพรากันค่ะ ก็ เดี๋ยวขอ น้ำมันพืชเหยาะนิดนึงนะคะ อ่ะ ผัดกะเพราหมูสับค่ะเมนูวันนี้ เอากระเทียมกับพริกลงไปเจียวก่อนนะคะ ตามสไตล์ค่อยนั่นแหละ ให้มีรสชาติของความ หอมก่อนค่ะ ไฟอ่อนนิดๆเดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อนนะคะ ให้กลิ่นของความหอมของกระเทียมของพริก ออกมานะคะ ประมาณนี้ก็เอาหมูลงไปหมูสับนะคะที่เราเตรียมไว้ เนี่ยเอาออกจากช่องฟิตยังไม่ละลายน้ำแข็งดีนะแต่ก็คิดว่าเดี๋ยวมาโดนความร้อนก็คงเพิ่มไฟนะคะ เดี๋ยวรอให้เขา สุกได้ที่ก่อนเนาะสุกพอประมาณแหละ แล้วค่อยจะเอาเครื่องปรุงลง จัดการ อ่าตอนนี้ หมูของเราได้ที่นิดนึงแล้ว เอาน้ำมันหอยเหยาะลงไปนะคะกะเอานะนี่ กับข้าวแบบกะกะนะคะซอสฝาเขียว อู้หอม น้ำปลานิดนึง น้ำตาลนิดหน่อย นะคะ ปรุงไปเลย รสดี โรคจิตต้องนัวๆนะคะ นี่ ก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำไปไว้ก่อนเหมือนรวนนะ ชอบผัดกะเพราที่มีน้ำเยอะๆนะคะเพราะว่า เพิ่มไฟให้เขาเดือด อืม แซ่บแซ่บแซ่บสีสันใช้ได้ ตอนนี้ก็เดือดได้ที่แล้วก็เอาหอมหัวใหญ่ลงไปก่อนนะคะ เอาหอมหัวใหญ่ลงไปก่อนนะคะให้ความหวาน ที่มาจากหอมหัวใหญ่เนาะ เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ได้ใส่กะเพรานะถ้าใส่กะเพราลงไปสงสัย เนี่ยกินได้ทั้งวันเลยนะคะนี่ ตั้งแต่เช้าจบเย็นเลยแหละ ได้ที่แล้ว ก็เอาใบกะเพราของเราลงไปเลยค่ะนี่ เตรียมไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วเมนูผัดกะเพราของเราค่ะ ปิดเตาได้เลย แล้วเราจะมาทานกับข้าวสวยร้อนๆที่เราหุงค่ะ อ่ะคดข้าวใส่จานแล้ว เดี๋ยวเรามา ตักราดข้าวเลยนะคะ นี่ หมูสับเยอะๆ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมนู ผัด ผัดกะเพราหมูสับราดข้าวค่ะ ชอบกินน้ำเดี๋ยวเอาน้ำเติมอีกนิดนึง ผัดกะเพราว่ามีเยอะๆก็เหลือนิดเดียวเอง อ่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูนี้ ผัดกะเพราหมูสับค่ะ